สำหรับพี่เอมพารัน
คือการถ่ายทำหรือว่าการ
เนี่ยแต่ช่วงนี้ตั้งแต่ละครเอามา feedback ที่กลับมาหาตัวเรา
โอ้มันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากเป็นสิ่งที่ผมไม่ได้คาดคิดว่าจะอินขนาดนี้ ในฐานะที่นี่คือเรื่องแรกของเราเลยเนาะเราก็ได้ดูกับทุกคนเราก็ตาม X กับทุกคนเราก็ดู feedback แล้วได้คุยกันว่าแบบเออเรื่องเราจะเป็นยังไงบ้างมันเป็นประสบการณ์ที่มัน better together จริงๆอะพอได้ดูพร้อมกับทุกคนอ่ะมันเป็น
อืม
impact ที่เกินความแบบเออเราเป็นนักแสดงเราดูผลงานตัวเองมันเหมือนได้ดูกับครอบครัวได้ดูกับ family อะครับมันสนุกจริงๆ
อืม
มันกดดันไหมคะ เพราะมันแบบโอ้เป็นซีรีส์เรื่องแรกผลงานเรื่องแรกอะไรเงี้ย
เนี่ย
ก็มีความกดดันอยู่แล้วแหละครับ แต่ว่าผมถือว่าเราทำอย่างเต็มที่แล้ว แล้วงานมันเสร็จแล้วเราเหลือแค่จังหวะที่เราจะได้ enjoy กับทุกคนจริงๆอะครับ
อืมอืม
เราก็ปลดปล่อยแล้วเราชื่นชมผลงานที่ทุกคนได้ลุยไปด้วยกัน
กระแสที่กลับมาอย่างเราเนี่ยเราคลายความกดดันลงไหมคลายความกดดันลงไหม
อืมคลายนะครับ เพราะว่ามี feedback ที่ดีค่อนข้างดีดีมากเลยนะครับเราผมก็happy ที่ทุกคนได้ชื่นชมผลงาน
อืม
เช็คไหมคะ โดยบอกโหพอซี
เช็ค feedback
เช็คไหม
เออ
บอกว่า on แต่ละ week เอมไปไหมเออเออ
เช็คคือตอนแรกผมก็แบบเราจะเขินกันไปไหมที่จะดูผลงานตัวเองเพราะเราก็เป็นคนที่แบบเพราะผมรู้ว่านักแสดงฮอลลีวูดบางคนก็แบบไม่ดูผลงานของตัวเอง
เออ
เออ
เลย แต่ว่าพอออกมาชิ้นแรกของผมผมรู้เลย ผมดู แล้วผมจะดูคอมเมนต์ผมจะดูเทรนด์ผมจะอยากร่วมในสังคมอะครับมันเป็นสิ่งที่พิเศษจริงๆ
เออ อ่ามีส่วนร่วม
ใช่มันสนุกจริง ๆ ครับ
พอไปอ่านแล้วเป็นยังไงบ้างคะมีคอมเมนต์ไหนแบบเอ๊ะอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
เขินไหม
มีความต่อผมชอบการที่แบบมาคุยกันตีความเรื่องตัวละครเรื่องราวอะไรแบบนี้ผมชอบดูสิ่งนี้ครับ
จริงเหรอ เพราะว่าเวลาที่พี่เห็นนะ
เอมข่าวมากเอม
ส่วนใหญ่เออ
เออ
ล่ำมาก
ทำไม
มาก
คอมเมนต์ที่พี่เห็นน่ะ
ซิกแพคดีมาก
อันนี้ผมก็อาจจะเห็นแล้วก็ปุ๊บไป
เวลาฉากถอดเสื้อที่คอมเมนต์มาแบบรัวๆเลยนะ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
อันนี้ก็อาจจะ ขอบคุณครับก็
ทำไมเราเห็นคอมเมนต์ไม่ตรงกันเลยเอมทำไมพี่เห็นแต่คอมเมนต์น้องเอมขาวมาก
ฟิตหนักอยู่ ก็อัลกอริทึมมันก็ตามแต่ละคนนะครับถ้าเกิดเราดูอะไรมากมันก็มาโชว์สิ่งนั้นแหละ
ตามอัลกอริทึม
ตามอัลกอริทึมครับ
อ่า
ไม่มีอะไรหรอก
อืม
พอเห็นคอมเมนต์เหล่านี้เป็นยังไงบ้างคะ
ไม่ก็ happy แต่ว่าเขินคอมเมนต์อะไรครับ
เขิน เขินเขินไหม
คอมเมนต์อันไหน
คอมเมนต์เนี่ยคอมเมนต์
คอมเมนต์เด้อเออ
เขินเขินมากครับ
เออเวลาเอเรื่องเอ็มถอดเออ
เขินมาก แต่ว่าก็ชื่นชมเราก็ขอบคุณแล้วก็ move on move on ต้อง move on
ก่อน
แต่พวกพี่ move on ไม่ได้
ไม่ไหว
พวกพี่ move on ไม่ได้
คือตลอดตลอดเนี่ยที่พี่ได้ยินนะเนี่ยรอบข้างก็จะแบบน้องเอม
เอมหล่อมากเอมขาว
ในละครแต่ตัวจริงคือ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
เหมือนกันมาก
เออ
ขอบคุณมากจริงๆ
เออคุณพ่อว่าไงบ้างสำหรับผลงานชิ้นนี้
คุณพ่อติดกว่าผมอีก คือคุณพ่อคือผมคูณสองอ่ะ
อ่า อ่า
พ่อเขาดูสดทุกวันกับคุณแม่
อ่า
แล้วแม่บอกว่าพ่อเล่นใหญ่มากตอนดูอ่ะ ดูแบบ react เป็นแบบเออละครแบบอินเดียเลยอ่ะแบบ <laughs> เล่นใหญ่มากจริง
พ่อทำอะไรบ้าง
ไม่
ๆ ผมไม่ได้อยู่ด้วยเพราะว่าผมอยู่คอนโดส่วนใหญ่แล้วอะครับแต่ว่าคุณพ่อจะเล่นใหญ่จะแบบตะโกนว่าทำไมตัวละครทำแบบนี้อะไรแบบนี้เลยเขาอินสุดๆเลยครับอินกว่าผมครับ
เออ เออ อืม
แล้วเขามีมาบอกเราไหมคะว่าแบบเอ้ย
ม
ดูตอนนี้เป็นแบบนี้ดูตอนนั้น
ีครับตอนดูตอนเสร็จแล้วเราก็จะมีจังหวะได้คุยกันเกือบทุกอาทิตย์เลยอะครับ
ค่ะ
อืม
อืมส่วนใหญ่คุณพ่อให้คำแนะนำว่าอะไรพอได้ดูผลงานเราแล้ว
คุณพ่อเมาส์ในฐานะแฟนคลับเลยครับไม่ได้ให้คำแนะนำในฐานะนักแสดงเพราะว่า
อ่า
ยกตัวอย่าง
เขาวิจารณ์ไหมเขาวิจารณ์ไหม
มีคำวิจารณ์ครับแต่ว่าอันนี้ส่วนใหญ่คือเราเคลียร์กันแล้วตอนถ่ายทำเพราะผมว่าตอนถ่ายทำ
อืม
ตอนเจอฉากอะไรที่แบบไม่ลงตัวผมจะคุยกับคุณพ่ออยู่แล้วคุณพ่อก็จะพอรับรู้อยู่แล้วว่าฉากนี้เรามีปัญหาตรงนี้แล้วเรารู้สึกแบบนี้กับฉากนี้อะไร
อ่า
อ่า
แบบนี้ครับคือตอนนี้คือช่วงเวลาที่เราแค่ enjoy ไปเลย
ใช่
กับผลงาน
อืม
สามสี่ตอนที่เหลือจะเป็นไงฮะ สามตอนที่เหลือความเข้มข้นอีก 3 ปีที่เหลือนี่จะเป็นยังไง
3ตอนที่เหลือ ผมเห็นคนบ่นอยู่นะว่ามันขมมากสำหรับ
เออใช่
เออ
ละครโรแมนติกแต่ว่า
เออ
มันความรักอะถ้าเกิดมันจะคุ้มจริงๆเราต้องสู้ครับ
เออ
เออ
แค่นี้นะครับพูดแค่นี้
อ๋อเขาบอกว่าจริงๆซีนโรแมนติกน้อยกว่าซีนผมนะคะ ผมแบบผมแบบกลืน
เออ ไม่
ผมพูดตามตรงว่าผม
เลยนะคะ
นะ
ยังพูดกับเชอเลยตอน
เออ
เออ
เล่นด้วยกันอะว่าแบบ
เออ
อ่า
เชอเราเจอกันทุกครั้งเราต้องทะเลาะกันทุกครั้งเลยนะ
เออ
เออ
เราแทบไม่ได้มีความแบบโรแมนติกกันเลยนะแต่
โรแมนติก
เลยเออ
ว่าก็มีครับเรามีเยอะด้วยแหละ
เออ
แต่ว่าต้องรอดูครับคือสุดท้ายแล้วตอนนี้คือคบกันแล้วนะ
อืมอืมอืม
อ่า
แต่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ติดตามดูต่อไปครับ
เออ ยังมีความขมเหลืออยู่ไหมฮะ3 EP ที่เหลือ
ผมไปจนจบ
3 EP ที่เหลือต้องเตรียมอะไรไป
เออต้อง
อย่าเชื่อใจพี่บอย
เออ
เออ
ครับ
เออ
ใช่เออคนดูต้องเตรียม
อย่าเชื่อใจพี่บอย
ใจยังไง
ผ้าเช็ดหน้าซับน้ำตาไหมเออ
เออ
แค่ ปล่อยไปเลยครับ
เออ
enjoy
เออ
กับทุกอย่างที่เข้ามา
เออ
คือหวานก็มาแต่ว่า
เออ
เดี๋ยวก็มีขมนิดนึง
ตอนนี้ทุกคนห่วงว่าตัวละครทุกตัวจะอยู่ครบหรือเปล่า
เออ
ตอนท้ายใช่ไหมครับ
เออ
ผมตอบไม่ได้ครับผมตอบไม่ได้แต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะผมว่าเรื่องราวเรื่องนี้อ่ะสิ่งที่เราพยายามบ่งบอกอะครับเป็นสิ่งที่สำคัญและเป็นสิ่งที่สวยงามมาก
อืม อืมอืม
อืม
ไม่ว่าจะขมไม่ว่าจะหวานคือมันเป็นเรื่องราวที่คุ้มค่าที่จะดูและจับตามองครับ
อ่ะ คือแบบว่าสามตอนที่เหลือนี่คือต้องรอเลย
เออ
ความ
ต้องรอจริงๆครับ
อ่า
มันเป็นบทสรุป
พี่ไว้ใจได้ไหม
ไว้
เออ
พี่เขาไว้ใจเอมไหม
ไว้ใจผู้กำกับได้ไหม
เออ
ไว้ใจผมหรือผู้กำกับ
อ่า
ผู้กำกับ
ไว้ใจผู้กำกับ
ผู้กำกับไว้ใจไม่ได้อยู่แล้ว
เอ
โอ้
ผมไว้ใจได้แล้วผม
อ
แต่ว่าใจเอ็มได้ไหม
ได้สุดท้าย
แต่ว่าใจเอ็มได้
อ่ะงั้นพี่เชื่อเอมเอมพูดอะไรพี่จะเชื่อ
แล้วอ่ะสุดท้ายแล้ว ดูจบแล้วอ่ะ
เออ
เออ
ผม happy มาก
อ๋อ
อ่า
มี
มันคุ้มความขมครับ
เออ
แต่แน่ใจว่าเอ็มถ่ายจบไว้เวอร์ชันเดียวนะ
อุ้ย
โอ้ย
พี่รู้ได้ไงอ่ะ
เออ
พี่รู้ได้ไงอ่ะ
แรงมากแรงมากให้แฮชแท็กว่าให้ฉันให้ไว้ใจเอง
ให้ไว้ใจเอมไว้
เอ็มไว้ใจเอ็มว่า
เออ เอมการันตีตรงนี้ว่า
เออ ว่าให้ดู
ความสุขมาก
เออ ไปเริ่มไปไม่เป็นละ
ผมบอกว่าตอนดูจบแล้วผม happy
อ่า
อ่า
มันคุ้ม
แล้วพี่ happy ไหม
อ่าแล้วพี่เออคุณดู happy ไหม
เออ
คนดูอ่ะ
เออใช่คุณดู
คุณพี่จะ happy ไหม
คนดูอ่ะ
happy ไหม
ผมก็เป็นคนดูท่านหนึ่งครับ
เอ
อ๋
ผม happy คนดูก็ต้อง
อ
อ
happy ครับ
อ่า
โอเค
เออ โอเค
แค่นั้นเลย
อ่าอีกงานหนึ่งก็
อีกเรื่องหนึ่ง
ครับผม
คือเรื่อง
พากย์
พากย์
ไม่ต้อง
เสียง
เสียงเออ
เกรงใจเลยครับได้เลย
ภาคเสียง
เป็นไงบ้างกับกระแสที่เข้ามาเขาวิจารณ์ว่าเราไม่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ครับผมก็พูดตามตรงว่าผมเป็นคนที่อ่านคอมเมนต์อยู่แล้ว
อืม
และพอเห็นคอมเมนต์พวกนี้อ่ะ ในคือนี่ผมตีความเองนะครับว่าคอมเมนต์พวกนี้มาจากความรักของตัวละคร
อืม
เขารักตัวละครเขาเลยมาคอมเมนต์แบบนี้
อืม
ซึ่งผมเห็นใจมากแล้วผมเข้าใจเขามากๆเพราะผมก็รักตัวละครนี้มาก ผมรักซูเปอร์แมนมากๆ แล้วอยากเคลียร์เรื่องนี้ก่อนเลยว่าการที่เรามารับงานอันนี้เราไม่ได้รับเพื่อที่จะหวังกระแสหรือว่าอยากได้เงินอะไรเลย
อืมอืม
เรารักตัวละครนี้จริงๆอะครับผมเป็นแฟนคลับซูเปอร์แมนมาตั้งแต่เด็กแล้ว
อืม
คือตั้งแต่ไม่ว่าจะคริสโตเฟอร์รีฟแบรนดอนราลเฮนรี่แควิลซูเปอร์แมนในดวงใจของผมคือซูเปอร์แมนจากJustice League Unlimited ซึ่งเป็นการ์ตูนนะครับ แต่ว่าคือ ในคอมเมนต์ว่าเหมาะหรือเปล่า สิ่งผมดีหรือเปล่าอะไรแบบนี้อะครับ ผมถือว่ามันเกินหน้าที่นักแสดงแล้ว มันเป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่ผู้บริหารทาง Warner Bros. ที่ได้เลือกเรามาลอง cast บทบาทนี้ แล้วเราได้ cast แบบถูกทุกอย่างกระบวนการนะครับเราก็ได้ผ่านการ casting
ค่ะ
อย่างจริงจังแล้วเราทำเต็มที่สุดๆแล้วครับ
เอ็มยืนว่าเอ็มผ่านการ cast ปกติตามระบบของเขาเลย
เอ็มเล่าให้ฟังไ
ถูกต้องครับ
เออวิธี
ด้ไหมว่าวิธีแรกของการที่เรา
วิธีการ
ได้เลยครับก็ตอนแรกคือพี่ๆทาง
ไปพากย์อันเนี้ย
Warner Bros. ก็อยากให้ผมมาลอง casting ดู
อืม
เพราะว่าเขาตีความซูเปอร์แมนแบบเวอร์ชันใหม่อะครับ
อืม
ผมก็ได้มาลอง cast กับ ผู้กำกับเสียงกับพี่ผู้บริหารทาง Warner Bros. แล้วก็ cast ดู 2 รอบ
ค่ะ
แล้วก็ต้องรอผลตอบแทนจากประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง เพราะพี่เขาต้องส่งให้ Warner Bros. ทางต่างประเทศ approve ไปด้วยอีกทีหนึ่งครับ และตอนผมพากย์เสียงในฐานะที่เราเป็นนักแสดงเนาะเราก็ใช้ความ inner ของนักแสดง เพราะเราฟังจาก soundtrack ของพี่เดวิดคอร์นสเวตเลย
อ่า
เราก็ฟังว่าเขาสืบทอดอารมณ์อะไร
อ่า
เราก็พยายามรับแล้วก็บ่งบอกสิ่งนั้นในการแสดงครั้งนี้ครับ
อ่า
แค่นั้นเลยครับ
ก็คือไป cast เหมือนปกติที่เขาติดต่อมา
ใช่ครับพี่เขาต่อมาเชิญมาแล้วผมเป็นแฟนคลับซูเปอร์แมนอยู่แล้วอ่ะผมถือว่ามันเป็นโอกาสที่ดีๆ
อ่า
มาก
อ่า
ที่พี่เขาได้ให้เราอะครับ
อ่า
เราก็ทำให้ดีที่สุดแล้วเราต้อง สำหรับผมนะครับ สิ่งที่ผมพูดว่าผมเกินหน้าที่ผมที่ว่าแบบเราเหมาะหรือเปล่า สิ่งเราเหมาะหรือเปล่า เพราะว่าผมต้องเชื่อใจทีมงาน พี่ผู้บริหารทาง Warner Bros. ที่รู้มากกว่าเรามีประสบการณ์มากกว่าเรามากในการวงการการพากย์อะครับเราก็เชื่อใจเขาที่เขาเลือกเราด้วยเหตุผล ที่เขาอยากตีความซูเปอร์แมนเป็นตัวใหม่ครับ
อืม
แค่นั้นเลยครับ เราก็ทำงานให้เต็มที่ให้ดีที่สุด แล้วผมทำด้วยความรักจริงๆ เพราะผมรักตัวละครนี้จริงๆครับ
อย่าง
ทำการบ้านหนักไหมคะก่อนที่จะไปพากย์
หนักครับผมเป็นคือพี่เขาก็ได้ brief ว่าแบบซูเปอร์แมนตัวนี้จะเป็นซูเปอร์แมนที่เป็นมนุษย์มากเป็นซูเปอร์แมนที่มีความอ่อนแอมาก
อ่า
เป็นซูเปอร์แมนที่เป็นคนปกติเลย แค่เป็นคนปกติที่มีพลังพิเศษ และจะมีความแตกต่างระหว่างคลาร์กเคนต์กับซูเปอร์แมนมากๆในเสียงแล้วการแสดงของพี่เดวิดคอนสเวตอะผมยังงงเลยตอนผมไป cast แล้วได้เห็นฉากอะครับพี่เดวิดคอนสเวตเขาเล่นอารมณ์เยอะมากเสียงขึ้นสูงมากผมยังช็อกเลยครับ แต่ว่ามันคือการตีความที่ใหม่แล้วผมว่าเหมาะกับตัวละครนี้มากในฐานะแฟนคลับท่านหนึ่ง
เอ็มเครียดไหมครับก่อนหน้านี้ที่มันมีกระแสวิจารณ์อะไรอย่างเงี้ยก่อนที่ทางบริษัทจะออกมาปกป้องอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่เครียดนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนที่แยกเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวได้ดีมาก
ค่ะ
คือเพิ่งรู้ตัวตอนนี้แหละว่าเราแยกได้ดี
เออ
แต่ว่า ผมเชื่อนี่เป็นหลักที่ผมเชื่อมาตลอดนะว่าทุกคนควรมีความคิดเห็นของตัวเอง
เออ
และควรมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นของตัวเองออกมา ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกมันคือเรื่องงาน คุณไม่ชอบคุณชอบแล้วแต่คุณเลย แต่ขอให้ความคิดเห็นเหล่านั้นที่คุณปล่อยออกมา ไม่ทำร้ายคนอื่น แค่นั้นผมโอเคเลย ผมไม่ต้องการให้ทุกคนมาชอบผมแต่ว่าผมขอให้คือขอให้ทุกคนเข้าใจว่าผมรักตัวละคร
อ่า
ตัวนี้เช่นกันครับ
แสดงว่า
หรือว่าความเป็นศิลปินดาราของเราทำให้เราคนอื่นคนมาโฟกัสมากขึ้นโดยเฉพาะมันมีกระแสเรื่องว่าศิลปินมาแย่งอาชีพนักพากย์อะไรอย่างเงี้ย
เหมือนทุกคนจริง ๆ ครับ ใช่ครับ อันนี้ผมก็เข้าใจคอมเมนต์อันนี้ผมไม่ได้รู้เรื่องก่อนหน้าได้รับบทอะครับ
อืม
และผมเชื่อว่าในแง่นี้นะการนักพากย์ versus นักแสดงอะผมไม่มีความรู้พอในวงการนี้และในเรื่องนี้เพื่อที่จะตอบอย่างเต็มที่ครับอย่างเต็มปากจริง ๆ แต่ว่าพูดตามตรงหลักการของมันผมเข้าใจทุกอย่างเลย ผมเข้าใจทุกคำพูดของคนดูทุกคนครับ เพราะผมก็อ่านทุกคอมเมนต์แล้วผมก็พยายามตีความว่าอ่ะเขาพูดสิ่งนี้ทำไม เราก็ฟังเหตุผลครับเราเป็นคนที่ไม่ได้ใช้อารมณ์อยู่แล้ว แล้วผมก็คิดว่าอย่างที่บอกอะครับ ทุกคนมีเหตุผลมีอะไรตามใจตามสบายเลยครับ ขอให้อย่ามาทำร้ายคนอื่นผมก็โอเคแล้วครับ
อ่า
แต่มันน้อยใจไหมคะเพราะว่ายังไม่มีใครได้ดู
เออ เออแต่เต็ม
อย่างเต็มๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
เข้าใจครับแต่ว่ามันก็คือสิทธิ์ของเขาจริง ๆ แล้วเราก็เชื่อใจในทีมอย่างเต็มร้อยอยู่แล้ว เพราะว่าผมไม่กล้าคิดว่าเรารู้ดีกว่าผู้บริหารทาง Warner Bros. ที่ให้อยากและให้เรามา cast แล้วให้เราผ่านการ casting ไปครับ คือเราเชื่อใจในเขาเต็มร้อยแค่นั้นเลยครับ
ครับ
แล้วเราแต่ว่าก็คือ หนังโดยรวมแต่ว่าหนังเรื่องนี้โดยเฉพาะอะครับ คือมันทำมาเพื่อคนดูอยู่แล้ว เราก็อยากให้คนดู happy ผมก็อยากให้คนดูซูเปอร์แมน happy มากจริง ๆ ครับ แต่ว่าเราทำงานไปอย่างเต็มที่แล้วเราเชื่อมั่นในทีม และเรามาจากสิ่งที่เรารักจริงๆอ่ะเราไม่ได้ทำเพื่ออะไรเลยจริง ๆ เราไม่ต้องการอะไรจริง ๆ ก็แค่อยากให้ทุกคนเข้าใจสิ่งนี้ ไม่ได้อยากให้ทุกคนแบบเราต้องรักผมนะต้องคิดว่าผมเหมาะนะ แค่อยากให้ทุกคนเข้าใจว่าเราทำสิ่งนี้จากความรักซูเปอร์แมนและเราในฐานะนักแสดงมือใหม่ เราเชื่อใจพี่ผู้ใหญ่ที่เลือกเราให้เราผ่านแล้วดูแลเราตอนการพากย์เสียงครับ ไม่ใช่แค่พี่ผู้บริหารทาง Warner Bros. นะครับ แต่ว่าพี่ผู้กำกับด้วยที่ทีมพากย์ทุกคนนะครับคือ
งั้นแสดงเขาก็มีมาตรฐานในการพากย์อยู่ว่ามันต้องได้ให้ได้จริงๆถ้าไม่ได้เขาก็ไม่ปล่อยผ่านเราเอง
ใช่ครับไม่งั้นผมก็ไม่ได้รับบทหรอกครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่
อืม
พี่เขามาเสนอเรา แล้วเราก็แบบเออโอเค เราเชื่อใจในพี่เขาแค่นั้นเลยครับ เราก็ทำงานอย่างเต็มที่เพราะว่าเรารักตัวละครนี้จริง ๆ
แต่ตัวทางบริษัทก็ออกมาปกป้องนะว่าเราเหมาะสมจริงๆตัวทางค่ายของเขาอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกยังไงครับมันดีใจขึ้นไหมครับหรือใจชื้นขึ้นไหมที่เขาบอกว่าตัวเองมันคือเหมาะสมจริงๆกับการพากย์นี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ ดีใจนะครับ เพราะว่าพี่เขาก็เป็นคนที่เลือกเราแล้วเห็นบางสิ่งบางอย่างในตัวเราที่เหมาะเห็นว่าเหมาะสมกับซูเปอร์แมนในเวอร์ชัน
มันยังไม่พอ
ครับ
นี้เวอร์ชันใหม่ของเขา แต่ว่าก็ไม่ได้แบบ มัน พูดตามตรงนะคำวิจารณ์คำคอมเมนต์อ่ะมันไม่ได้ทำให้ผมแบบรู้สึกแย่หรือว่าอะไรเลย
อืม
อย่างที่บอกแฟร์มาก แล้วผมยินดีต้อนรับทุกอย่างจริง
อ่า
ๆ ครับแค่อยากให้ทุกคน
อ่า
happy และอยากให้ทุกคนเข้าใจ สิ่งหลักๆ เลยที่ผมอยากให้ทุกคนได้รู้อ่ะคือผมรักซูเปอร์แมน
อ่า
และผมเต็มใจกับงานนี้มากๆ
เออ
และผมแค่เชื่อใจกับพี่ผู้ใหญ่ที่เลือกเรามาและเห็นแล้วว่าเราเหมาะสมกับบทบาทนี้ครับแค่นั้นเลยครับ
เออ
อยากบอกอะไรคนที่เดี๋ยวเขาอาจจะต้องซื้อตั๋วไป
อืม
เออไปดู
ดู
ซูเปอร์แมน
ดูเรานิดนึง
เออ
ได้ครับก็อย่างที่บอกเลยมาจากความรักจริง ๆ
เออ
เราทำงานอย่างเต็มที่เรามีทีมผมอาจจะเป็นนักแสดงมือใหม่นะครับ แต่ว่าพี่ผู้บริหารที่เลือกเรา เห็นว่าเราเหมาะแล้วพี่ผู้กำกับพากย์เสียงที่คุมทุกอย่างกับเราอ่ะมือโปรทั้งนั้นครับ
อืม
มันไม่ใช่งานที่แบบ ผมอยากมาพากย์ผมก็มาพากย์ได้
อ่าอ่า
อ่า
จริง ๆ ครับเราเต็มที่กับงานนี้สุด ๆ แล้วผมเชื่อใจในทีมที่เลือกเรา
อ่า
ท้ายคือเอมเปิดกว้างทุกอย่าง
มาก ๆ ครับ
ก็คือ
ผม
กระแส
ถ้าสมมติ
เปิดกว้าง
อืม
ผมโอเคมากถ้าเกิด
คนดูเขา
อืม
คือผลงานจะออกมายังไงก็ตามอะครับ ผมต้องยอมรับในสิ่งนี้
อืม
อืม
ไม่ว่าคนจะชอบหรือคนไม่ชอบ ผมโอเคมาก มันเป็นเรื่องงานและผมอยากให้ทุกคนชอบแหละ ผมอยากให้ทุกคน
อ่า
happy มันเป็นซูเปอร์แมนอะ
อ่า อ่า
เออ
ผมอยากให้ทุกคนมีความหวัง ผมอยากให้ทุกคน happy แค่นั้นเลยครับ ไม่ชอบผมไม่เป็นไรครับ
อืม แต่ถ้ามีงานพากย์เรื่องอื่นอีกมาสุดยังจะรับมาอีกไหมเออ
จริงๆ ได้ครับผมยังเชื่อใจผู้ใหญ่อยู่
ได้ครับ
ถ้าเกิดเลือกเราคือมัน
เออ
พูดว่าไงดีอะคือถ้าเกิดได้รับงานไปแล้วอะ
ไม่ได้
มันเพราะว่าเขาเห็นบางอย่างในตัวเรา มันไม่ใช่แบบ เรามาพากย์ได้อยู่ดีๆก็พากย์ได้แค่นั้นแหละครับ
เออไม่เออ ฮะ
เราก็หวังว่าทุกคนจะ happy นะครับ แค่นั้นเลยครับ
เก่งมาก
ก็รอดูเข้
เออ รอดูรอดู
ใช่ครับ
าฉายเมื่อไหร่คะเออมา
เออ
วันที่ premiere น่าจะวันที่
โปรโมทหน่อย
9 หนังตัวเต็มน่าจะออกวันที่ 10 ครับ
9 กรกฎาคม อ่า
วันที่ 10 ครับ
ก็เข้าไปดูกันได้
โอเค
เข้าไปดูกันได้ครับกับซูเปอร์แมนครับ
พร้อมรับคำวิจารณ์
โอเค
ขอบคุณมากครับคำวิจารณ์ทุกอย่างผมพร้อมหมดครับ
ด้วย
จริง ๆ
เลิศมาก
โอเคครับ
โอเค
โอเคขอบคุณ
เก่งมากขอบคุณคร
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ับ
ครับขอบคุณ
เอม
ขอบคุณครับ
ครับ ครับ